ครับสวัสดีครับกะมาต่อจากคลิปวางหัน นี่ครับ มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นขอมา ตัวนี้ครับนี่ ผมบ่ทันหูวิธีใส่กันเด้อครับนี่ ว่าเขาจูนแนวใดเขาขันออกจากรอบบ่ทันหูกันครับเดี๋ยวสิลองผิดลองถือเลย ลองมัวๆเลยครับเดาซุ่มมาเลย นี่ครับ เดาซุ่มมาเลยแต่ได้ยินเขาว่าให้ขันออก นะครับเดี๋ยวผมสิลองขันออกเบิ่งแต่บ่ฮู้ว่าจักรอบบ่ฮู้ครับ คูโบต้ายันมากะจักคือกันหรือบ่ก็บ่ฮู้ครับ นี่เดี๋ยวสิลองเบิ่งครับว่ามันสิควนออกแล้วมันสิรอบตัดบ่ นะครับหรือว่าต้องเปลี่ยนสปริงแต่ว่าผมบ่อยากแก้เครื่องว่าสั่นถอนนะครับสาเหตุที่บ่อยากเปลี่ยนใส่สปริงเนี่ยคือบ่อยากแก้เครื่องพวกนี้ นี่ครับมาครับเดี๋ยวผมเอากุญแจก่อนครับเดี๋ยวแป๊บนึงตัดภาพไปที่ต้นขันเลยครับ นะครับขันออกแล้วเป็นแนวนี้ครับนี่ของคูโบต้าเป็นสีด้วยครับเป็นฝาตัวนี้งุ้มไว้เทื่อนึงเขาขันออก จักแมนหรือบ่กับบ่ฮู้เด้อครับเอ้า หมัวเลยครับหมัวเลย กะมันสิมีเขาใส่ไขควงปากแบนเนาะครับใส่ไขควงปากแบน เห็นเขาล่องหมุนออก จากเกี่ยวเดี๋ยวลองไม่เรื่อยเนาะครับเดี๋ยวผมสิลองสองรอบก่อน ลองสองรอบหมุนสองรอบก่อนหมุนกลับทวนเข็มนาฬิกาสองรอบก่อนมันสิเป็นยังไงเนาะครับ ถ้ายังบ่ทันเป็นยังไงเดี๋ยวผมสิหมุนออกเทื่อละรอบเทื่อละรอบไปเรื่อยครับ เนาะครับเอาสั่นเนาะครับ มาเดี๋ยวผมลองก่อนสองรอบ เดี๋ยวสิหมุนสองรอบมันบ่มีขาตั้งกล้องเลยครับนี่ บ่ทันได้ซื้อขาตั้งกล้องอยู่ครับ เอาตัดภาพไปเลยแล้วกันเนาะครับ เอาโอเคครับหมุนออกสองรอบแล้วเดี๋ยวเรามาลองเล่งเบิ่งกันเลยครับว่ามันสิเป็นยังไง มาครับ จัดไป โอ้ รู้สึกว่ามันตอบสนองมือครับนี่ ครับมันตอบสนองมือเร็วกว่าเก่าสองรอบเลยครับหมุนออกสองรอบ นี่ครับ มันรู้สึกแบบว่ามันตามมือเขา นี่ครับ เดี๋ยวลองเล็งแห้งๆเลยนะครับ มันควรสิออกป่ะ ควนบ่ออกปานใดครับควน แต่เรื่องตอบสนองมือน่ะมาเร็วกว่าเก่าน้อยนึงครับ นี่ครับเห็นปะรถโยกเลยครับรถโยก นี่มีรถโยก แต่ว่า ควนบ่ทันมาครับเดี๋ยวควนบ่ทันมาเดี๋ยวเอาอีกจักสองรอบนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปที่ หมุนออกสองรอบเลยนะครับ โอเคครับสี่รอบ ผมหมุนออกอีกสองรอบก็เป็นสี่รอบนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองเบิ่งสี่รอบมันสิเป็นยังไงนะครับเอาเทื่อละนิดเป็นสี่ละครับ เดี๋ยวตัดภาพไปติดเครื่องเลยครับ โอ้นี่ครับ ไอ้ มันหอบเร็วกว่าเก่านะครับนี่ แล้วมันหอบง่ายกว่าเก่าไอ้หลังจากผมเอาออก4รอบเนาะ นี่ครับติดเครื่องปุ๊บมันหอบเลยครับเห็นปะ นี่มันหอบทันทีเลย เดี๋ยวเรามาลองเร่งเบิ่งนะครับ เดี๋ยวลองคันเร่งก่อนมันสิตอบสนองมือเร็วบ่ โอ้ โอ้โหโห มาแล้วครับ ควันเริ่มมาแล้ว มาเดี๋ยวลองเร่งแฮงเบิ่งครับ โอ้ โอ้โห โอ้ มันเร่งได้แฮงกว่าเก่านะครับ ตามสังเกตเบิ่งมันเร่งได้แฮงกว่าเก่าครับ นี่4รอบ คือที่เขาว่าอีหลีครับ มันเร่งขึ้นได้แฮงกว่าเก่า เนาะครับแต่ว่าตัวนี้หมุนแค่4รอบครับแต่ว่าถ้าหมุน6รอบนี่ หมุน6รอบสิเป็นจังไดบ่ฮู้เนาะครับหมุน6รอบเดี๋ยวสิลองเบิ่ง6รอบเนาะครับว่ามันสิเป็นจังได มาเดี๋ยวผมสิขันออกอีก2รอบนะครับคลิปนี้เบิ่งกันให้จบเลยครับจังสิเข้าใจเดี๋ยวสิลองขันออกอีก2รอบ ไปเลยครับเดี๋ยวขันก่อน นี่ครับรวมเป็น6รอบ ผมขันทวนเข็มนาฬิกาออกไป6รอบนะครับขันทีละ2ทีละ2ตอนนี้เป็น6รอบละ มาลองเบิ่ง6รอบเป็นยังไงครับ โอ้ แต่ว่า มันหอบหลังจากขันออกนี่มันหอบเลยครับติดเครื่องคือหอบเลย นี่สังเกตเบิ่งครับ โอเค รถโยกครับรถโยก ควันบ่มาปานใดครับ ควันบ่ให้มาปานใด แต่ว่าตอบสนองเร็วครับ นี่ตอบสนองเร็ว6รอบนะครับแต่ว่า ไอ้บ่กล้าขันไปอีกแล้วครับบ่กล้าแล้ว คือว่าสิเอาซ้ำนี่แหละครับซ้ำ6รอบเพราะว่ารู้สึกว่าคันเร่งมันตอบสนองมือเร็วขึ้น กว่าเก่าเห็นอยู่ครับ แบบมันรู้สึกแบบจังไดล่ะเวลาเฮาดึงปุ๊บนี่เฮาดึงปุ๊บมันตึ๊บเลยนะครับไอ้หัวรถมันสิโยกขึ้นเลย แต่เก่ามันสิเนิร์ดๆเนาะครับมันสิน่วงๆเนิร์ดๆนี่แต่ว่ามันเป็นแบบใดบุนี่ครับ เดี๋ยวขันให้แน่นอน โอเคครับเอา นี่บ่กล้าอีกแล้วครับเอาซ้ำนี่ละ นี่เดี๋ยวขันเขาไว้คือเก่า กะ รู้สึกว่า ผลสรุปนะครับที่มาจูนเมืองนี้รู้สึกว่ามันตอบสนองมือขึ้นกว่าเก่าน้อยหนึงเนาะครับบ่หลายบ่หลายน้อยหนึง แต่ว่า มันสิมีผลเสียต่อเครื่องหรือบ่ก็บ่ฮู้ครับ มันสิมีผลเสียต่อเครื่องบ่ แต่ว่า หรือว่าผมสิขันเขาไว้คือเก่า อาจจะเอาเขาไว้คือเก่าครับนี่อาจจะเอาเขาคือเก่าดีกว่าเพราะว่ามัน บ่ฮู้เนาะว่ามันสิเป็นจังไดเนาะครับ กะหม้องนี้ผมบ่ฮู้ซ้ำว่ามันสิมีผลเสียต่อเครื่องบ่ โอเคครับกะคลิปนี้ เกือบ7 นาทีแล้วครับ มาทดลองให้เบิ่งครับว่าลองจูนน้ำมันเบิ่งแต่ว่าที่เพิ่นว่ารอบมันสิตัดนี่ มันบ่ตัดเด้ครับต้องหมุนจักรอบมันถึงจะตัดครับ ตัวนี้ก็บ่แน่ใจเด้อแต่ว่านี่ผมหมุนมา6รอบแล้วแต่ว่ามันก็บ่ทันตัดอยู่ครับ นี่มันบ่ทันตัด โอเคครับคลิปนี้ มาลองจูนน้ำมันให้เบิ่งนะครับเดี๋ยว ผมประกอบเขาแล้วลองขันเขาไปที่ ตั้งแต่เริ่มต้นที่ยังบ่ทันได้ขันออกนะครับแล้วก็ลองติดเครื่องเบิ่งใหม่นะครับ นี่ขันเขาแล้วครับมาเดี๋ยวลองเร่งเบิ่ง ขันเขาเหมือนเดิมแล้วเนาะครับ โอ้เห็นครับเห็น โอ้ไอ ขันออกตอบสนองดีกว่าครับ รู้สึกว่าขันทวนเข็มออกนี่ คันเร่งเนี่ยตอบสนองมือเฮาดีกว่าครับ ดีกว่าแต่ว่าบ่หลายครับความรู้สึกบ่หลายน้อยนึง นี่ครับ กะสิประมาณนี้ครับ กะผู้ใดมีความรู้ในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ นี่ว่าต้องจูนแนวใดเดี๋ยวผมสิมาจูนให้เบิ่งใหม่ถ้าเกิด มีคอมเมนต์มาบอกว่าให้เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ เดี๋ยวผมสิมาลองให้เบิ่งใหม่เนาะครับ นี่ครับ หมุนออก6รอบควนกับว่าท่านออกอยู่เด้ครับ โอ้ออกแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็มาเดี๋ยวพอกันส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ก็ผมลองสรุปว่าผมลองจูนเบิ่งแล้วนะ คันเร่งตอบสนองมือเฮาเร็วขึ้นกว่าเก่าน้อยหนึ่ง บ่หลายเด้อครับ ความรู้สึกน้อยหนึ่ง เพราะว่าสังเกตเวลาเร่งรถมันสิโยกนะครับ รถมันสิโยก มันสิโยกบึ๊บเลยครับ หัวรถมันสิยกขึ้นเลย แล้วเดิมๆนี่มันสิหน่วงๆมือเฮาน้อยหนึ่งนะครับ นี่นะ มีความแตกต่างอยู่หม่องนี้น้อยหนึ่งครับ แต่ว่าควันสังเกตควันบ่ออก ควันเหมือนเดิมนะครับ ขันออกหกรอบควันก็คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กะผู้ใดมีความรู้ในด้านนี้กะคอมเมนต์ได้เด้อครับว่าต้องเฮ็ดแนวใดเป็นจั่งใดนะครับ จูนแล้วมันมีข้อดีหม่องใดเป็นจั่งใดแนวใดกะคอมเมนต์บอกแหน่ครับว่ามันต้องเฮ็ดแนวใดเนาะครับ <laughs> โอเคครับ นี่กะเดี๋ยวขอเก็บบักม่วงต่อก่อนครับนี่ นี่เก็บบักม่วงก่อน กะมื้อนี้ก็สิไปซอยงานวัดซ้ำครับนี่ สิไปซอยเฮ็ดกุฏิให้หลวงพ่ออยู่วัดเนาะครับ นี่หลังจากเก็บบักม่วงแล้วเข้าไปเฮือนก็ไปก่ออิฐซอยหลวงพ่ออยู่วัดเนาะครับ โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวพอส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดติดตามนั่นล่ะ <laughs> กดติดตามกดไลค์ก็มีแค่ส่ำนี้ตั๊วเนาะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ